ให้ทุกคน วันนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact นะ แบบว่ามันมี puzzle เข้ามาใหม่อ่ะ วันนี้ก็เลยผมจะพามาแก้ puzzle สักหน่อย ผมก็ทำไม่ค่อยเป็น แต่ก็ศึกษามาบ้างอยู่ครับ เรามาลุยกันเลยครับ เป็นที่ตรงนี้นะครับ เนี่ยที่ผมยืนอยู่เลยครับ ตรงนี้ครับ เราจะมาแก้ตรงนี้กัน เป็นเกาะเอ็นโกโนมิยะที่ว่ามันชื่อว่าสังเวยทางสามภพนะครับ มันก็เอ็นโกโนมิยะนั่นแหละครับ มาลุย puzzle กันเลย ยิงตัวนี้ไป ถ้าว่าตรงนี้เป็นน้ำแข็ง มันจะสะท้อน ถ้ามันเป็นน้ำ มันจะทะลุไปเลย อ๋อ get ใช่ไหมครับ หรือว่ามันอาจจะเป็นยังไงนะ เอาใหม่ไหน ก็คือเราต้องยิงไอตัวนี้ให้มันมาชนตัวนี้ให้ได้ ภารกิจก็คือจะเสร็จสิ้นครับ ดูสิ เอ้ย อย่าว่าได้แล้ว โอเคครับ เราจะได้กล่องทองมาเป็นที่เรียบร้อยครับ
なかなか運がいいじゃない。
โอเคครับทุกคน วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ ผมก็มาแก้ puzzle เล็กๆน้อยๆให้ดู ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคน วันนี้ผมลาไปก่อน ขอบคุณครับ เอาไว้ไปต่อ part 2นะครับ มีมาต่อเรื่อยๆ สวัสดีครับ